อสทางปกครองนะครับผู้นำชุมชน
ชื่ออุไรปัตตลานะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุฉินารายณ์เป็นหัวหน้ากลุ่มงานจิตเวช ยาเสพติดค่ะ
ครับ ประเด็นแรกนะครับพี่ แพลตฟอร์ม Social Telecare นะครับจะเข้ามาหนุนเสริมงานจิตเวชยาเสพติดและเอดส์ได้อย่างไรบ้างนะครับโดยเฉพาะการทำงาน ให้เห็นบทบาทสำคัญของนักสังคมสงเคราะห์ในงาน home ward จิตเวชยาเสพติดครับพี่
อ๋อแต่ก่อนที่พี่จะเข้ามา ร่วมเป็นหัวหน้า คือบอกว่าพี่เพิ่งเข้ามาทำงานเป็นหัวหน้ากลุ่มงานจิตเวชได้ประมาณ4 เดือน แล้วก็ไม่เคยทำงานร่วมกับนักสังคมสงเคราะห์มาก่อน ทีนี้พอเข้ามาถึงรู้ว่านักสังคมสงเคราะห์นี่เขามีบุคลิกพิเศษนะ บุคลิกของเขาก็คือเขาเป็นคนที่เข้าถึงง่าย แล้วก็แต่ก่อนเราคิดว่าประชาชนเนี่ยมีพยาบาลมีหมอมีอะไรก็เสร็จสรรพไปเลย แต่พอมันมีนักสังคมสงเคราะห์แล้วเป็นบุคลิกที่เข้าง่ายเข้าถึงประชาชนได้ง่าย แล้วยิ่งมีนักสังคมสงเคราะห์ที่ใช้แพลตฟอร์ม Social Telecare มีการเรียบเรียงข้อมูลว่าคนไข้คนไหนที่มีปัญหา รวดเร็วปัญหาซับซ้อน แล้วมันโชว์ขึ้นมาก่อน แล้วเราเข้าไปช่วยคนนั้นได้ก่อน เราถึงรู้ว่าเฮ้ยนักสังคมสงเคราะห์กับ Social Telecare เนี่ยมันมีส่วนสำคัญในการทำงานของเรานะ มันมีส่วนสำคัญมากเลยล่ะ เพราะแต่ก่อนเรามองไม่ออกว่าเขาจะมาช่วยเรายังไงเราก็มองแค่ว่าสมมุติว่ายายคนนึงไม่มีข้าวกิน เราก็ไปบอกนักสังคมสงเคราะห์ซิว่าไม่มีหน่วยงานไหนช่วยอะไรแกอย่างเงี้ยไม่ได้มองในภาพรวม ซึ่งโครงการของพี่เนี่ยทำกับคนไข้จิตเวชที่ใช้ยาเสพติด คนไข้เอดส์ที่ติดยาเสพติด และคนไข้หญิงตั้งครรภ์ที่ใช้สารเสพติด ซึ่งโปรแกรมนี้มันจะรวมคนไข้ทั้งหมดเนี่ยเข้ามาไว้ที่เดียวกัน แล้วเราก็จะรู้ว่าปัญหาของใครที่ได้รับการแก้ไขก่อน นอกจาก บุคลิกของนักสังคมสงเคราะห์ที่ไม่เหมือนคนอื่นก็คือการเข้าถึงได้ง่าย การที่ไม่ว่าเราจะเข้าถึงหรือเขาเข้าถึงประชาชน แล้วเขายังมีแพลตฟอร์มตรงนี้อีกทำให้เรา ทึ่งว่า เขาสร้างแพลตฟอร์มนี้เพื่อให้เราเข้าเขาได้ง่ายแล้วรู้ว่าประชาชนคนไหนที่เราจะไปช่วย ได้ง่ายขึ้น ก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นมิติใหม่ในการให้บริการผู้ป่วยที่ล้ำลึกลงไปอีกขั้นตอนหนึ่งค่ะสำหรับกุฉินารายณ์ณเวลานี้ค่ะ
ครับโอเคครับพี่ประเด็นที่2นะครับข้อท้าทายสำหรับทีมสหวิชาชีพนะครับแล้วก็ข้อท้าทายการทำงานกับเครือข่ายบริการสุขภาพปฐมภูมิในมุมมองของพี่
ข้อท้าทายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสหวิชาชีพของเรามันมีเยอะจริงๆนะคะ อยู่กุฉินารายณ์ไม่ว่าจะเป็นแพทย์แฟมเมด แพทย์ทุกแพทย์ อายุรกรรม ศัลยกรรม กายภาพบำบัด พยาบาล นักวิชาการมันรวมไปหมดเภสัชกร ทุกอย่างมันรวมไปหมดแม้กระทั่งอยู่รพ.สต.ก็มีนักวิชาการมีหัวหน้ารพ.สต.มีพยาบาล แล้วนักสังคมสงเคราะห์ ก็ท้าทายมากที่จะ เอาข้อมูลนี้ ให้ทุกที่ได้ใช้ร่วมกัน จากที่เราแบบว่าแยกเป็นคนละส่วนแต่กุฉินารายณ์เนี่ยเรามีการทำงานร่วมกันมาก่อนอยู่แล้ว โดยระดับหนึ่งนะคะแต่ถ้ามีนักสังคมสงเคราะห์และมีแพลตฟอร์มนี้ มาช่วยให้ทุกวิชาชีพให้เข้าถึงได้ง่ายเหมือนเรา คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีของกุฉินารายณ์มากๆค่ะและคิดว่าโอกาสที่ท้าทายนั้นน่ะ มันจะเป็นสิ่งดีและพัฒนาในการดูแลผู้ป่วยในระดับปฐมภูมิ ต่อไปค่ะ